สวัสดีครับ ตอนสายของวันนี้ผมอยู่ที่บ้านไม้ธารารีสอร์ทแอนด์วอเตอร์สปอร์ตนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะ พามาท่องเที่ยวนะฮะรีวิวณสถานที่แห่งนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินชมกันก่อนละกันนะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดทางเข้านะฮะ เดี๋ยวเดินชมไปก่อนละกันนะฮะ ตอนนี้ก็เวลา 10 โมงกว่านะฮะเกือบ 11 โมงแล้วเดี๋ยวมาถ่ายภาพกับจุดเช็คอินนะฮะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะ มาถ่ายภาพตรงจุดนี้ แล้วยังมีจุดเด่นของรีสอร์ทด้วยนะครับ จะเป็นปูนะฮะปูยักษ์
พี่ไม่ถ่ายรูปให้ด้วยเหรอ
ตรงนู้นนะฮะจะเป็นปูยักษ์นะฮะ
พี่ส่งในไลน์นะหนูมีไลน์
เดี๋ยวผมจะพาไป ชมบ้านพักโฮมสเตย์นะฮะ
ไปถ่ายรูปก่อน
ตรงจุดนี้ก็จะเป็น reception นะฮะ จะเป็น reception แล้วก็ จะเป็นห้องอาหารนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินเที่ยวชมก่อนละกันนะฮะ ตอนนี้ก็จะถึงจุดบ้านพักแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปทางซ้ายมือตรงด้านนี้นะฮะ จะพารีวิวเที่ยวชมบ้านพักโฮมสเตย์ ของบ้านไม้ธารารีสอร์ทนะฮะ ก็ เราก็จะเห็นคลองน้ำสีเขียวด้วยนะฮะ ก็ตรงจุดโซนนี้ก็จะเป็น บ้านพักที่อยู่กลางคลองน้ำสีเขียวนะฮะ เดี๋ยวเดินชมไปก่อนละกัน ตรงบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านจิกทะเลนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกของเรานะฮะที่มาเข้าพักในคืนที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็ตรงนี้มาชมศาลาหน่อยนะฮะ ศาลาสำหรับนั่งพักนะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังพาเดินอยู่บนสะพานไม้นะฮะ กลางน้ำคลองสีเขียวนะฮะ เดี๋ยวพาเดินรีวิวพาเดินเที่ยวชมก่อน งั้นเดี๋ยวมาดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะฮะ ก็จะเป็นคลองน้ำสีเขียวนะฮะ เป็นคลองน้ำขนาดใหญ่พอสมควรนะฮะ แล้วก็จะรายรอบด้วยบ้านพักโฮมสเตย์นะฮะ ตรงนี้ก็จะถึงจุดนี่ฮะสี่แยกนะฮะ สี่แยก เราก็ต้องมุ่งหน้าไปทางซ้ายมือผมตรงนี้นะฮะ พารีวิว เดี๋ยวมาดูบ้านพักหลังใหญ่นะฮะ หลังนี้ก็จะเป็นบ้านพักหลังใหญ่นะฮะ ก็สามารถนอนพักได้8 คนบ้านธารา1นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังเล็กหน่อยฮะจะเป็นบ้านธารา2เดี๋ยว ชมบรรยากาศคลองน้ำสีเขียวนะฮะ ขนาดใหญ่พอสมควรนะฮะ ตรงใจกลางของบ้านไม้ธารารีสอร์ทแอนด์วอเตอร์สปอร์ตนะฮะ เดี๋ยวเดินไปต่อก่อนละกันนะฮะ ชมบ้านพักโฮมสเตย์กันต่อ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมาดูฝั่งนี้บ้าง ก็คลองน้ำสีเขียวขนาดใหญ่พอสมควรฮะแล้วก็เราก็ไปดูบ้านพักตรงฝั่งนู้นนะฮะ เปลี่ยนมุมมาดูฝั่งนี้บ้าง ตรงจุดนี้ก็พักแพทะเลนะฮะ แล้วก็เราก็มาชมศาลา นั่งพักตรงกลางน้ำนะฮะ ศาลานั่งพัก เดี๋ยวมาชมบ้านพักหลังต่อไปนะฮะ บ้านชะครามนะฮะ ตอนนี้ก็ จะใกล้ถึงจุดบ้านพักหลังสุดท้ายนะฮะที่อยู่ตรงโซนใจกลางคลองน้ำสีเขียวนะฮะ ตรงจุดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมแอดเวนเจอร์หน่อยฮะ สถานที่แห่งนี้ก็จะมีกิจกรรมแอดเวนเจอร์ให้นักท่องเที่ยวมาเล่นด้วยนะฮะ จะเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะฮะ จะมี ตรงนู้นนะฮะ จะมี เดี๋ยวชี้ใหม่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเล่นน้ำสไลเดอร์นะฮะจะมีทางลง2ทาง แล้วก็จะมีกิจกรรมแอดเวนเจอร์อื่นๆอีกนะฮะก็เดี๋ยวชมกันนะฮะ ชมกันตามภาพนี้ ก็จะมีกิจกรรมแอดเวนเจอร์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็พา Review สถานที่พักแล้วก็เป็นสถานที่ เล่นกิจกรรมนะฮะของบ้านไม้ธารารีสอร์ทแอนด์วอเตอร์สปอร์ตจังหวัด Samut Songkhram เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ